หน้าท่อนะปลาขึ้นผิด เขาปล่อยน้ำลงนี่นี่หว่า ฟังเลย
ฮะ ลูกคอกเลยวะ ฝูงมันโตแท้ห่วย
ปล่อยน้ำลงนี่ข้าวขึ้นก็สวยเลยนะข้าวมันจมน้ำตาย ข้าวขึ้นโคตรสวยเลย ไม่แพรอยู่แบบ
ปลาอะไรมันขึ้นวะ
มีปลานะแต่มันไม่กัดหรอ
ต้องทงเบ็ด
มันไม่ทงเลย
ไม่มีรอย น้ำลึกกันเนี่ย
หนาเนี่ยมีปลาเยอะอยู่นะข้าวเขียว
จิบน้ำต้องหลายตัวแม่งไม่เด็ก
แต่ไม่กัด ตีก็ไม่รู้
ฮะ
ยุงเยอะ ขอโทษ
เอาดิตีดิ
ไอ้ผี
ตีดิ
กัด ยอมเขา
อุ้ย
นั่น
ไอ้ถุย
อุ้ยแม่งตามมาได้ไงวะ
ฮะ ไม่ใช่แม่มันปลาเดียว
มาไงวะเนี่ย
มาไงวะเฮ้ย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 เดี๋ยวหลุด
กัด อุ้ยใหญ่อยู่เลย
<laughs> ปลาเดียว
เออนี่โอ้นี่วัดปับเลยมาไงวะ โอ้ หมดยังไง โอ้ตัวใหญ่อะตัวเนี้ย
ก็บอกแล้ววันนี้ตีตรงไหนก็กัดอ่ะ <laughs> สุดยอดมากเลยครับผมน้าเจ๋งวันนี้บอกตรงครับฮอตมากอ่ะใช้ยักษ์โอ้โหยุง
เออ ยุงก็ฮอต
เกือบโลตัวเนี้ย ยังไง เนี่ยครับ ตีตรงไหนก็กัดจริงๆวันนี้โหดโหดมากอ่ะ โอ้โหไม่ได้มองเลยนะ <laughs> โอเคครับผมสุดยอดมากครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะตีผ่านลูกคอกนะแต่มันไม่ใช่ปลาแม่คอกนะปลาแม่คอกมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ฝูงเริ่มเลยไม่ใช่อ่ะไม่น่าจะใช่
ใช่ไกล
โอเคโอ้ยุง <laughs> สุดยอดมากครับผม โอ้โหโคตรยุงเลย